ดีอะไรขนาดนี้ ดงกล้วยก็เยอะ น้ำองุ่นก็เยอะ โอ้ย ดงกล้วย อืมต้นไทรต้นเหี้ยอะไรไม่รู้ นี่แหม แล้วบ้านเรามีแมวเยอะด้วยเนาะ เดี๋ยวนี้ นี่นี่ เราจะไปดูกันนี้ ดูหมาตัวนั้นสิ ตัวดำปิดปีเลย ดูสิดูสิ หมาตัวนั้นน่ะดำปิดปีเลย น่ากลัวด้วยถูกดำโซ่มันแสดงว่ามันโหดเลยนี่ อ้าว แมวที่อยู่ประจำตรงนี้ไม่มีเหรอ นี่ ปกติจะอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ บ้านเรานี่สดชื่นจริงๆเลย หน้าคนถ่ายทำก็หล่อด้วย อือหือ